เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดชนิดพกพาหรือที่เรียกว่า ดี ที เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญค่ะ เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่รพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนำไปใช้กับประชาชน ก่อนที่จะนำไปใช้นั้นจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องแม่นยำนะคะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตสุขภาพที่ เจ็ด ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะ ก็คือการอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับการทวนสอบเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดชนิดพกพา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูกับบรรยากาศภาพรวมหรือกิจกรรมด้านในว่าวันนี้เขาทำอะไรยังไงกันบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ
ทุกวันนี้ก็คนเป็นเบาหวานกันจำนวนมากนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ดีเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็การตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยณวันนี้นอกจากไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็ยังมีเครื่องตรวจวัดที่สามารถใช้ง่ายๆโดยทีมแพทย์ปฐมภูมิหรือแม้กระทั่งโดยตัวผู้ป่วยเอง เขาเรียกว่าเครื่องกลูโคมิเตอร์นะครับ ซึ่งความสำคัญก็คือว่าถ้าเครื่องนี้สามารถอ่านค่าได้แม่นตรงใกล้เคียงกับ การตรวจทางห้องปฏิบัติการในโรงพยาบาลได้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถวางแผนการดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวานได้ดียิ่งขึ้นครับ เครื่องนี้มีบทบาทสำคัญในการที่จะชี้บ่งระดับน้ำตาล แล้วก็จะทำให้เกิดการวางแผนการรักษาที่ถูกต้องดังนั้นเครื่องควรจะต้องเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพ สามารถระบุระดับน้ำตาลได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ แต่ว่า เครื่องกลูโคมิเตอร์ที่อยู่ในตลาดหรือว่าใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายชนิด ซึ่งแน่นอนครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการทวนสอบว่าที่ใช้กันอยู่เนี่ย มีความแม่นยำมากน้อยเพียงใดในการที่จะตรวจระดับน้ำตาลแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีความแม่นยำถูกพิสูจน์แล้วเราก็จะได้ใช้อย่าง สบายใจแล้วก็สามารถที่จะมั่นใจได้ในเรื่องของแผนการรักษาที่เราจะวางไว้นะครับ ซึ่งการที่จะรู้อย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะต้องมีระบบของการทวนสอบ ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ทำเรื่องของสารมาตรฐาน หรือถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นเลือดเทียมที่มีค่าระดับน้ำตาลที่แน่นอน เพื่อจะเอาเลือดเทียมนั้นเนี่ยมาทดสอบกับเครื่องกลูโคมิเตอร์ แล้วถ้าสมมุติว่าอ่านค่าได้ใกล้เคียงกัน ก็แสดงว่าเครื่องนั้นยังคงมีประสิทธิภาพดี แล้วสามารถนำไปใช้ในผู้ป่วยได้จริงครับ เป็นจุดเริ่มต้นครับต้องใช้คำนี้ก็คือว่าแท้จริงแล้วเราอยากจะทำทั่วทั้งประเทศแต่เนื่องจากว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการเพื่อจะประเมินการดำเนินงานทั้งหลายเราก็เลยเริ่มต้นที่ เขตสุขภาพที่เจ็ดก่อนนะครับซึ่งมีจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ดครับ ถ้าสมมุติว่าการดำเนินการได้ผลที่ดีเราก็จะมีแผนในการที่จะ ขยายโครงการเนี่ยไปทั่วประเทศครับ เครื่องกลูโคมิเตอร์ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่จะทำให้การวางแผนดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเป็นไปได้อย่างถูกต้องที่สุดนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีการตรวจพิสูจน์แล้ว เครื่องทั้งหมดที่ใช้อยู่นะครับในระบบสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยมีความแม่นยำแม่นตรง ผู้ป่วยทั้งหลายก็จะได้มีความสบายใจ ผู้ให้บริการทางการแพทย์ก็จะมีความสบายใจด้วยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเกิดมีปัญหาขึ้นมามีความแม่นตรงไม่มากหรือว่า ขาดความแม่นตรงไปนี่นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็จะได้หาทางแก้ไข ว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เครื่องมันสามารถที่จะกลับมาทำงานได้ดีดังเดิมนะครับหรือว่าจะจัดหาเครื่องใหม่มาใช้อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากันต่อไปครับ
ผมนายสิริสุริโยครับรักษาการหัวหน้าฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับการ จัดอบรมนะครับ ในครั้งนี้ก็คิดว่ามีประโยชน์กับรพสตเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าณปัจจุบัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ่ายโอนมาสังกัดอบจ จำนวนสองร้อยยี่สิบเก้าแห่งคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้การบริหารจัดการ ของรพสต จากเดิมที่เคยอาศัยแม่ข่ายก็คือโรงพยาบาลชุมชน นะครับเป็นผู้ ดำเนินการในการ สอบเทียบเครื่องมือต่างๆนะครับให้รพสตเมื่อถ่ายโอนมานะครับทางโรงพยาบาลก็ถือว่าไม่ได้เป็นแม่ข่ายครับการจัด กิจกรรมในการสอบเทียบเครื่องมือต่างๆก็จะเป็นสิ่งที่รับประกันว่า อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการให้บริการพี่น้องประชาชนจะมีคุณภาพ มีความถูกต้องแม่นยำในการ ตรวจคัดกรองวิเคราะห์นะครับเห็นสภาพปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และได้วางแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับถ้ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะมาให้ความรู้และ ได้มาฝึกทักษะให้กับบุคลากรของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีความพร้อมที่จะสนับสนุนให้บุคลากรเหล่านี้มาเข้ารับการอบรมนะครับให้ได้รับความรู้มากยิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ
ทราบโครงการจากอบจค่ะกรรมการตัวแทนอบจนะคะที่ ส่งโครงการนี้ไปทางกรุ๊ปไลน์ ของทางอบจนะคะว่าให้ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงาน เอ็น ซี ดี ของรพสตทุกแห่งในจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะเข้ามาร่วมฟังโครงการการ ตรวจนะคะในเรื่องของเครื่องเจาะน้ำตาลนะคะ ที่เราใช้กับคนไข้ที่รพสตค่ะโครงการนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่ารพสตเราเป็น หน่วยบริการพื้นฐานระดับ ปฐมภูมินะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในเรื่องของการตรวจคัดกรองหรือว่าดูแลติดตาม การรักษาให้ต่อเนื่องนะคะตามแผนการรักษาของแพทย์แล้วก็สิ่งที่ใช้และมีความจำเป็นนะคะในการตรวจน้ำตาลสำหรับคนไข้เบาหวานก็คือเครื่อง ตรวจน้ำตาลชนิดพกพานะคะซึ่งแต่ก่อนเราก็ได้ใช้โดยการไปทำคาลิเบตกับ แม่ข่ายนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีการทำ ไอ คิว ซี ในหน่วยงานนะคะแต่เมื่อมาฟังตอนนี้เราก็สามารถรู้ว่าการทำ ไอ คิว ซี มีความจำเป็นแล้วก็ค่าที่เกิดความคลาดเคลื่อนก็มีผลกับคนไข้นะคะเมื่อเรามาทราบในในวันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมในการไปปฏิบัติงานนะคะจริงๆแล้วก็พอจะมีประสบการณ์ หรือว่าอ่าน นะคะในเรื่องของการ สอบเทียบนะคะว่าการที่จะทำทดสอบเนี่ยจะต้องมีการ ทดสอบเครื่องเราว่าจะต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนชัดเจนค่ะสามารถปฏิบัติได้ไม่ไม่ยุ่งยากค่ะก็ขอเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้เครื่องนะคะ มาเข้ารับการอบรมนะคะเพราะเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะคะจากศูนย์วิทย์ซึ่งเราก็ตั้งแต่พี่ทำงานมาก็ยังไม่มีโครงการนี้นะคะทำให้เราได้ สามารถ ใกล้ชิดนะคะกับทีมงานของกรมวิทย์ได้มากขึ้นถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการตรวจ แลบอื่นๆนะคะก็สามารถ จะได้ถามเบอร์โดยตรงจากเจ้าหน้าที่ด้วยได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีว่าเราจะได้ประสานกันใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ